ไม่มีบัตรนะครับ ก็มาเขียนใส่กระดาษแผ่นสีขาวนะครับ แล้วก็ไปนั่งรอนะครับ เจ้าที่จะเรียกนะครับ
นะครับ ให้ท่านนายอำเภอตั้งคณะกรรมการ ตรวจสอบข้อเท็จจริง นะครับในสักพักพอมันมาเกิดมีปัญหาเรื่องร้องเรียนในเรื่องการบริหารจัดการนะครับผมให้เรามาแต่ละด้านแต่ละด้านเนี่ยมันเป็นจริงขนาดไหนหรือไรนะครับ เพราะว่าในท้ายสุดเนี่ย เราก็คือชุมชนนะครับ เรา ถ้ามีความยังไงจะทักทายกันยังไงมันก็คงมีความสุขผมก็อยากให้เลยเนี่ยมันไม่ได้อยู่นานหรอกนะครับ เดี๋ยวก็ต้องโยกย้ายไปมันก็ไม่ได้ จำเป็นต้องมาเครียดกับท่านด้วยท่านผู้ว่าการจังหวัดในตำแหน่งรองผู้ว่าการจังหวัดก็ต้องรับปัญหา ทุกอย่างผมรับบ้านดุงรับเคนรับวิบูลย์รักษ์ดังนั้นเรื่องที่มันเกิดใน
ช่วยกันก็คงไม่ใช่เป็นของคนใดบุคคลใดคณะบุคคล คนใดคนหนึ่งแต่ก็ หลังจากห่วงเกิดสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานะครับก็ทำให้เราต้องปิดตัวลงไปประมาณ3 เดือนก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้มาทำการบ้านกัน โดยมีท่านรองธวัชชัยพวกเรามีความภาคภูมิใจร่วมกันว่า เราเนี่ยเป็นต้นแบบระดับประเทศ เรานี่เป็นที่แรกๆที่เปิดโดยคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดนี่ลงมาดูพื้นที่ท่านผู้ว่าการจังหวัดคณะกรรมการระดับจังหวัดดู2 รอบ 3 รอบแก้กันไปแก้กันมา จนวันนี้เนี่ยเราทำได้และยังทำอย่างต่อเนื่องนะฮะในการคัดกรองหลายๆที่มาขอดูงานกับ
คือนักท่องเที่ยวได้เสนอนะครับว่า ระบบเราดีนะครับ การกราบไหว้ก็ไม่แออัดเหมือนเดิม นะครับ ก็สะดวกถือว่าเขาว่า อยากให้คงแบบนี้ไว้นะครับ
เที่ยวตรงนั้นตรงนั้น เราก็ติดตามได้ง่ายนะครับ ถ้าไม่มีการคัดกรองเมื่อไหร่ คือคำชะโนด อ่อนแอเมื่อนั้นนะครับ ในช่วงนี้ผมขอเสนอว่า ขอให้การคัดกรองเข้มขึ้นกว่าเดิมครับผมขอเสนอแค่นี้ครับ
เราจะไม่ป้องกันหรือปล่อย ทิ้งไปเลยนะครับ ถ้ามี โอกาสหน้านี้หน้าหนาวเข้ามานี้ โรคโควิดมาแน่นอนครับ
จุดคัดกรอง เพราะว่ามาจากที่อื่นๆก็ตามแต่ก็ต้องเข้ามาแถวตรงนี้ เพื่อที่จะคัดกรองเพื่อที่จะเข้าแถวไหว้สักการะปู่ถามว่ามีปัญหาไหมนักท่องเที่ยวไม่มีปัญหานะคะ อันนี้ขอบคุณค่ะ
แต่ณปัจจุบันนี้นักท่องเที่ยวมากันเยอะนะครับทะลักเข้ามาในฝั่งของด้านวัดนะครับสถานที่ จุดคัดกรองของเรานี้น่าจะมีการปรับเปลี่ยน นะครับ ปรับเปลี่ยนพร้อมด้วยเพิ่ม
ระดับมหภาคนะครับพอมาจุดของเราเนี่ยการเพิ่มจุดคัดกรองโดยใช้วิธี ยิงเลเซอร์อะไรต่างๆเนี่ย เรา
นะอันนี้จะต้องเป็นเรื่องการประชาสัมพันธ์ของคำชะโนดเราเองว่าเราจะปรับการจองให้มากขึ้น เพราะว่าเรารับได้ถูกไหมอันนี้ฝากในอำเภอเป็นประเด็นแรกนะ สองประเด็นที่สอง ถ้าทางเข้าเนี่ยภายหลังมัน
หยิบไปเลยครับหยิบไปเลยครับ
แล้วก็ติดพัดลมเพิ่ม
พ่นน้ำพ่นน้ำ
จงประทานพรอันประเสริฐให้กับลูกหลานที่ได้มาขอพรในวันนี้ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงเข้าถวายที่นี่ทีเดียวเลยเด้อนะครับผมหรือว่าติดใส่เสียนบายสีไว้ก็ได้เด้อเพื่อจะได้เปิดโชคเปิดลาภเปิดบารมีให้แก่ตัวเราเองนะครับ ที่มาขอใหญ่ท้องพระคลังปู่ย่าด้านโน้นพี่น้องเดินเข้าไปแล้วพี่จากจุดที่2แล้วก็จุดที่3นะพี่น้องนะจุดที่3ก็จะเป็น ทุกอย่างนะครับที่มาขอพรอะไรกับองค์ปู่องค์ย่าหรือนะครับจะมาขอบนพี่น้องก็ขอบน
ท่านทำใช่ไหม อันนี้เป็นอะไร
ไม่เห็น สวยเยอะของร้านบ้านเขาอ่ะ
ไปเถอะ
วิสุทธิเทวี ปูเชมิ กายวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี
และไม่ได้เจตนา ทั้งต่อหน้าและลับหลังรู้และไม่รู้ ลูกหลานขอน้อมขมา เราไปตั้งว่าข้าพเจ้าชื่อนามสกุลอยู่วันเดือนปีเกิดอยู่บ้าน
มา3 คน คือครับหลังจากที่มีสื่อออนไลน์ลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องคำชะโนดเนาะ ว่ามีการรายงานที่ ไม่ค่อยดีงั้นหลายประเด็นนะครับหลายเรื่องท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านสยามสิริมงคลนะครับซึ่งเรามีการประชุมในประเด็นเรื่องข่าวสารบ้านเมืองทุกเช้าอยู่แล้วท่านก็ให้ผม มาช่วยดูหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นในเบื้องต้นเนี่ยผมได้เรียนท่านนายอำเภอ บ้านดุงนะครับหนึ่งในเรื่องการตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงตามประเด็นต่างๆที่เขากล่าวหานะครับสองให้มีการประชุมคณะกรรมการบริหารคำชะโนดโดยเร่งด่วนนะซึ่งวันนี้ผมก็มาร่วมรับฟังนะครับในประเด็นต่างๆนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่น ผู้ร้องอยากจะให้เลิกระบบคัดกรองนะครับว่า จะปรับเปลี่ยนได้ไหมหรือจะ ผ่อนปลนมากขึ้นได้ไหมนะครับซึ่งสรุปในที่ประชุมเนี่ยก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าจริงๆระบบคัดกรองของเราซึ่งเราทำมาตรฐานไว้ ช่วงที่มีโควิดแล้วผ่อนคลายในการเปิดเข้าสักการะ พ่อปู่แม่ย่าครับที่คำชะโนดเนี่ยเรามีการ จอง QR code นะครับซึ่งเราได้ทำมาโดยตลอดนะครับการเข้าสักการะก็เข้าเป็นหมู่คณะก็ ไม่เกิน50คนซึ่งระบบเราเนี่ยเราก็ใช้ได้ดีมาตลอดนะครับแต่ภายหลังๆข้อมูลอาจจะตรงไม่ตรงนะฮะบอกว่ามีการเรียกเก็บเงินเพื่อรัดคิวเข้านะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นการ แสวงหาข้อเท็จจริงอีกครั้งว่ามีจริงหรือไม่นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยการเข้าของเราเนี่ยทุกคนจะต้องผ่านจุดคัดกรองหมดนะครับไม่ว่าจะ จองผ่าน QR code หรือไม่ได้จองแล้วมาลงทะเบียนหน้างานนะครับเราก็ให้เข้าหมดนะครับก็เลยกลายเป็นที่มาส่วนประเด็นอื่นๆอย่างเช่นเรื่องการนำไหว้หรือเรื่องการขายของจุดจอดรถ เรื่องอื่นๆเนี่ยเราก็ได้มีการเคลียร์กันนะครับในเรื่องสิทธิชุมชนว่าชุมชนมีส่วนร่วมหรือไม่ซึ่งตรงนี้ทุกคนก็ต่างยืนยันในกรรมการเรานะว่าชุมชนก็มีส่วนร่วมทุกคนนะครับในการที่จะขายของนะครับขายหมากพลู หรือขายผ่านใบสีต่างๆซึ่งเราทำเป็นระบบอยู่แล้วนะครับก็ยืนยันว่า อาทิตย์หน้าเราอาจจะมีการเราคุยกันแล้วเราก็จะมีการปรับเปลี่ยนจุดคัดกรองนะครับมาอยู่ข้างล่างเดิมเราไว้ในอาคารอเนกประสงค์ตอนนี้เราสร้าง ศาลาโอท็อปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีช่องทางในการ นั่งเนี่ย ได้มากขึ้นยาวขึ้นนะครับดังนั้นคนที่มารอเนี่ยก็คงไม่ต้องนั่งในเต็นท์นะครับให้ร้อนนะครับในจุดที่เราให้จะเปลี่ยนแปลงจุดคัดกรองเนี่ยก็จะสะดวกสบายขึ้นนะครับเราปรับเปลี่ยนจุดคัดกรอง แต่ก็ยังมีระบบสแกน QR Code เหมือนเดิมนะครับมีการวัด อุณหภูมิด้วยเทอร์โมสแกนเหมือนเดิมนะครับฉะนั้นเรื่องร้องเรียนต่างๆที่มีข่าวสารออกไปขอนำเรียนสื่อมวลชนทุกท่านครับว่า มันคงไม่เลวร้ายอย่างที่เป็นข่าวนะครับเพราะทุกเรื่องเนี่ยเราก็เคลียร์กันในประเด็นต่างๆที่อาจจะ สื่อสารกันผิดไปมั่งหรือคิดไปเองบ้างว่า เป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้นะครับก็ขอยืนยันว่าการมากราบไหว้พ่อปู่แม่ย่าคำชะโนดยังมาได้เหมือนเดิมนะครับแต่ขอความร่วมมือให้ท่าน จองในระบบ QR Code นะครับซึ่งเราก็จะเพิ่มระบบ การจองให้มากยิ่งขึ้นนะครับเดิม 5,000 ในระบบแล้วตอนนี้ความจริงเนี่ยมา 8,000 ถึง 10,000 คนต่อวันนะครับซึ่งมันก็มากขึ้นส่วนคนที่ไม่ได้จองเนี่ยก็คงจะต้องรอคิวหลังๆนะครับเพราะระบบเป็นอย่างนั้นนะครับก็คงจะช้าหน่อยนะครับแต่ใครมาเรียกเก็บเงินว่าจะรัดคิวไหมอะไรไหมอย่าไปสนใจนะครับอย่าไปเป็นตามที่เป็นข่าวนะครับเพราะว่าเราไม่มีการเรียกรัดคิวตามประเด็นที่มีการร้องเรียนต่างๆนะครับส่วนอื่นๆก็ ยังมีมาตรฐานมีความอุ่นใจเหมือนเดิมนะครับเพราะท่านนายอำเภอบ้านดุงกับท่านผู้กำกับท่านก็ได้มีการทำงานอย่างเข้มแข็งนะครับโดย การมีส่วนร่วมของคณะกรรมการ มูลนิธิคำชะโนดกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับที่อยู่ในพื้นที่นะครับก็ขอเรียนว่า ขอให้ทุกท่านได้มากราบไหว้พ่อปู่แม่ย่าที่หลวงปู่ ที่คำชะโนดนี่ได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีความปลอดภัยซึ่งระบบต่างๆเราจะไม่มียกเลิกนะครับจนกว่าโควิดจะไม่มีจากประเทศไทยขอยืนยันครับ
เรื่องจ้ำอะครับ
เรื่องจ้ำจริงๆแล้ว ที่เราลดเรื่องจ้ำเพราะว่า เดิมเนี่ยจ้ำจะทำพิธีบนศาลพ่อปู่แม่ย่าซึ่งมันเป็นความใกล้ชิดเราก็ลดลงนะครับแต่จ้ำไม่ใช่ว่าเรา ไม่มีแล้วเขาไม่มีงานทำนะครับเราก็มีพื้นที่ให้เขาทำด้านนอกซึ่งเป็นจุดบวงสรวงเป็นจุดแก้บนนะครับส่วนภายในเนี่ยเราลดการ มีจ้ำนะครับแต่เรามีผู้ใหญ่บ้านกำนันเป็นตัวแทนในการนำกล่าวนำไหว้นะครับซึ่งเราไม่มีการนั่งกราบเรายืนกราบยืนไหว้เพื่อลดการสัมผัสกับพื้นผิวนะครับฉะนั้นประเด็นที่ว่า จ้ำตกงานไหมประเพณีเก่าๆยกเลิกไปไหมเราก็เป็นช่วงในเรื่องโควิดที่มีการปรับเปลี่ยนนะครับให้มันมีความเหมาะสมกับสถานการณ์ครับ
ครับ